ชีวิตก็ดีมีโชคลาภเข้ามาแบบง่ายๆแต่ทำไมเรื่องของการงานถึงไร้ความสุข มาเช็คดูค่ะครูทิพย์แปดเก้าห้าจะเฉลยให้ฟังในคลิปนี้ สำหรับ เจ็ดศูนย์แปดเก้า ถามว่าดีไหมครูทิพย์ขอแยกเลขมาวิเคราะห์ให้ฟังก่อนนะคะสำหรับ 89 คู่เลขท้ายเนี่ยบอกเลยค่ะเป็นเลขที่ดีใครที่เป็นนักเสี่ยงโชคแสวงหาโชคลาภเลขนี้เป็นเลขที่เหมาะสำหรับนักแสวงหาโชคลาภค่ะ ใครที่มีเลขนี้มักมีโชคลาภก้อนใหญ่ๆเข้ามามีโชคฟลุกเข้ามาแบบไม่คาดฝัน ด้านความรักก็ดีค่ะ ด้านการส่งเสริมในเรื่องการทำงานถือว่าเลขเนี้ยคนมักเกรงใจคนทำธุรกิจควรเลือกใช้และมีติดไว้นะคะ สนใจเรื่องไหนมักจะเป็นคนที่ทุ่มเท โดยไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังหรือเทคโนโลยี ปรากฏว่าทำได้หมดจับได้มักเฮงมักดีกว่าคนอื่น ก็ถือว่า แปดเก้า เนี่ยเป็นเลขที่ดีแต่ แปดเก้า ก็ยังเป็นเลขที่เขามีกลุ่มคนเฉพาะนะคะ สังคมเพื่อนฝูง ไม่ใช่ว่าจะคบกับใครง่ายๆสำหรับคนที่ใช้เลข แปดเก้า มักจะมีวงจำกัดในเรื่องที่ของการคบหาก็คือมีการไว้ตัวพอสมควรสำหรับ แปดเก้า ถามว่าดีไหมเลขนี้ก็ยังถือว่าเป็นเลขดีและมาถึงคู่เลข เจ็ดสิบ นะคะสำหรับ เจ็ดสิบ ครูทิพย์บอกเลย เลขนี้นะคะใครที่มีมาอยู่ในตำแหน่งของการทำงานคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในการทำงานดีมากอดทนทำงานเก่งเรื่องลำบากเนี่ยบอกเลยไม่เคยกลัว อดทนทำได้แต่ คนที่มีเจ็ดสิบอยู่มีข้อเสียค่ะการงานดีจริงแต่กลายเป็นว่าคุณเป็นคนที่มีความเครียดไม่ปล่อยวางเรื่องใดๆกังวลไปกับทุกเรื่องใครอยู่ใกล้คุณก็มักจะเกิดความอึดอัดเพราะคุณไม่ปล่อยวาง และบางครั้งมันมากจนทำให้รู้สึกว่าโลกนี้ไม่น่าอยู่เลย และถ้าปล่อยนานไป อาจมีผลค่ะทำให้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าได้ และสรุปสุดท้ายเมื่อ เจ็ดสิบ มารวมกับ แปดเก้า ครูทิพย์ขอชี้เป้าไปเลยว่า เจ็ดสิบ เป็นเลขเสียของเลขชุดนี้ที่คุณถามมา มีแล้วจะสร้างความทุกข์ให้กับเจ้าของเบอร์ และถ้าเป็นไปได้ถ้าจะเปลี่ยนเลขอย่าพยายามหาเลขศูนย์มาไว้ในเบอร์โทรศัพท์นะคะไม่ใช่เลขที่ดีเลย หากยังมีคำถามมีข้อสงสัยอยากรู้เรื่องอะไรฝากคำถามไว้ใต้คลิปนะคะครูทิพย์แปดเก้าห้าจะเข้ามาตอบค่ะ
ยังมีคลิปดีๆที่จะอธิบายความเป็นตัวตนเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์อีกในหลายๆเรื่องไม่ว่าทางด้านสุขภาพหน้าที่การงานโชคลาภเลขอะไรมีโชคลาภด้านไหนสุขภาพคุณจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามคลิปต่อไปของครูทิพย์แปดเก้าห้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ